สวัสดีค่ะ พี่ๆค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอเจ้าพระเครื่องนะคะ วันนี้หนูก็มีรายการพระเก่าพระเหมาพระบ้านนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านในราคาเบาๆกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ อี พี พิเศษ รายการละ สองร้อยห้าสิบ บาท รับคู่อยู่ที่ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะพี่ๆค่ะจัดส่งให้ฟรีไปรษณีย์ไทยนะคะ กรณีที่พี่ๆเลือกเก็บเงินปลายทางก็จะมีเพิ่ม ห้าสิบ บาท พี่ๆชื่นชอบรายการไหนแจ้งหนูก่อนได้เลยค่ะสำหรับช่องทางการติดต่ออเจ้าพระเครื่องนะคะพี่ๆค่ะเป็นเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ หนูใช้เบอร์เดียวกันค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง ศูนย์ แปด หก หก แปด ค่ะ หรือพี่ๆสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะคะ ชื่นชอบรายการไหน ติดต่อหาอเจ้าได้เลยค่ะ ฝากพี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามอเจ้าพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาที่หนูอัปโหลดคลิปใหม่ๆลงช่องนะคะ พี่ๆก็จะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ขออนุญาตเริ่มรายการแรกกันเลยค่ะ สำหรับรายการที่หนึ่งค่ะ พี่ๆขาเปิดเป็นรายการนี้เลยค่ะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ เหรียญสวยมากๆ เนื้อกระไหล่เงินเลี่ยมกรอบเลสแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่หนึ่งค่ะ อ่า ขยับให้ชมรายละเอียดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ นี่เลยค่ะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหนปิดด่วนโทรหาหนูได้เลยนะคะ ยินดีบริการพี่ๆทุกท่านค่ะ ถ่ายรูปเพิ่มเติมติดต่อทางไลน์ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สองค่ะพี่ๆค่ะ แบ่งปันเป็นรายการนี้เลยค่ะ เหรียญสวยๆ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรล่างค่ะ คมชัดสวยงามมากๆค่ะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ สวยจริงๆค่ะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะ ออกวัดแจ้งนอกค่ะพี่ๆค่ะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี พิเศษเลยค่ะ แบ่งปันเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะพี่ๆค่ะ รับคู่อยู่ที่ ห้าร้อย นะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ แบ่งปันเป็นรายการนี้นะคะ พี่ๆค่ะ เหรียญเก่าๆสวยๆค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ห้าค่ะ พี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สามนะคะ นี่ค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ ก็ค่อนข้างเก่ามากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สี่ค่ะ นี่เลยค่ะ หนูแบ่งปันเป็นรายการนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ หลวงพ่อเพชรค่ะ รายการที่สี่ค่ะ พี่ๆดูรายละเอียดได้เลยนะคะ รับชมด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลังค่ะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ หลวงพ่อเพชร หลวงปู่เชยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้ปี สองห้าสามหก จังหวัดลพบุรีค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ห้าค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยค่ะ หลวงพ่อปานเป็นพิมพ์ทรงครุฑนะคะ เลี่ยมกรอบเลดดีอย่างดีเลยค่ะพี่ๆค่ะใสๆสวยๆนะคะ รายการนี้รายการที่ห้าค่ะ พี่ๆสามารถขอชมภาพเพิ่มเติมกับหนูได้ทุกๆรายการเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะสวยมากๆ รายการนี้ค่ะ นี่ค่ะเหรียญหล่อพระพุทธชินราชค่ะ พิมพ์นี้เลยค่ะ หนูให้พี่ๆดูภาพรวมนะคะ เราชมใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่หกนะคะ สวยมากพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ เหรียญหล่อเก่าๆนะคะ รายการที่หกค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆค่ะ แบ่งปันเป็นรายการนี้เลยค่ะ เหรียญสวยมาก หลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ พี่ๆดูรายละเอียดได้เลยนะคะ รายการนี้ค่ะ อ่า สวยจริงๆค่ะพี่ๆค่ะ หลังยันแบบนี้นะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่แปดค่ะ แบ่งปันเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืด เป็นเหรียญเปิดโลกเก่าๆเลย รายการที่แปดนะคะ อ่า นี่เลยค่ะ หลังยันหลวงปู่ดู่วัดสแกปีสามสองค่ะ รายการที่แปดค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่เก้าค่ะ พระรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ นี่ค่ะ พี่ๆดูรายละเอียดได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่เก้าค่ะ นี่ค่ะ วัดตะพานหินนะคะ พี่ๆค่ะ จังหวัดพิจิตรนะ รายการนี้ค่ะ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าค่ะ หลวงพ่อเงินค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สามสิบค่ะ อ่ะ ขอโทษค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบค่ะ <laughs> อัดคลิปเช้าๆอาจจะ งงๆนิดหน่อยนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สิบค่ะ นี่เลยค่ะ พระ นาคปก เจ็ดเศียรแบบนี้นะคะ ครบแปดรอบค่ะ สำหรับรายการนี้ค่ะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ สวยมาก พี่ๆดูรายละเอียดได้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่สิบนะคะ อ่า ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆ แบ่งปันเป็นรายการนี้เลยค่ะ หลวงปู่หมุนค่ะ เลี่ยมกรอบสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ เป็นมังกรคู่ด้านข้างนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญสวยมากพี่ๆหาออกวัดป่าหนองหล่มนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ สิบสอง ค่ะ แบ่งปันเป็นรายการนี้เลยค่ะ พระสมเด็จนะคะ พี่ๆขาพิมพ์สวยๆค่ะ ดูความมันวาวนะคะ รายละเอียดของรายการที่ สิบสอง ค่ะ เลี่ยมกรอบอย่างดีเลยค่ะ พี่ๆขานี่ค่ะ อ่า เป็นรายการที่ สิบสอง นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆขารายการที่ สิบสาม ค่ะ หลวงปู่โต๊ะค่ะ วัดประดู่ฉิมพีปี หนึ่งสอง นะคะ รายการนี้ค่ะ เหรียญสวยๆนะคะ หนูให้ชมรายละเอียดแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆสามารถขอชมภาพเพิ่มเติมกับหนูทางไลน์ได้ทุกรายการเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆคะรายการที่ สิบสี่ ค่ะ แบ่งปันเป็นรายการนี้เลยค่ะ พระซุ้มกอเก่าๆนะคะ รายการนี้ค่ะ เก่าเก็บมากๆ เป็นรายการที่ สิบสี่ ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ ขยับให้ได้รับชมกันแบบนี้เลยค่ะ นี่ เก่าๆสวยๆนะคะ พี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ สิบห้า ค่ะ หลวงปู่อินทร์นะคะ วัดหนองลีค่ะ รายการที่ สิบห้า ค่ะ เหรียญคมชัดสวยงามค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังยันแบบนี้ค่ะ เป็นรายการที่ สิบห้า นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ สิบหก ค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ หลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืด พิมพ์เตารีดแบบนี้ค่ะ ดูองค์พระใกล้ๆชัดๆกันแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ สิบหก ค่ะ อ่า สวยงามนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ สิบเจ็ด ค่ะพี่ๆค่ะ พ่อหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะ รายการนี้ค่ะ เรียมกรอบกันน้ำอย่างดีค่ะ เป็นรายการที่ สิบเจ็ด นะคะ รายการนี้เลย นี่ค่ะ ค่อนข้างเก่ามากๆเลยนะคะ หนูพยายามขยับให้เห็นชัดๆนะคะ พี่ๆสามารถขอชมภาพเพิ่มเติมกับหนูได้นะ ต่อไปรายการที่ สิบแปด ค่ะ นี่เลยค่ะ พระกุพระเก่ามากๆเลยค่ะ หนูไม่แน่ใจที่มานะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่ สิบแปด ค่ะ นี่ค่ะ ก็เก่าๆเลยค่ะ พี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ สิบเก้า ค่ะ นี่หนูได้เครื่องรางมาอีกหนึ่งรายการค่ะ เป็นรายการที่ สิบเก้า นะคะ พี่ๆค่ะ อ่า หนูหมุนให้ดูโดยรอบนะคะ เก่าเก็บแบบนี้เลยค่ะ ชมใกล้ๆชัดๆนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ สิบเก้า นะคะ อ่า ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆ นี่เลยค่ะ เหรียญหล่อเก่าๆโบราณโบราณเลยค่ะพี่ๆค่ะ พระเจ้าสิบพระองค์แบบนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ เดี๋ยวหนูขยับให้ชมใกล้ๆค่ะ พี่ๆค่ะ รายการนี้เลี่ยมกรอบอย่างดีเลยนะคะ เป็นพระกุพระเก่านะคะ เก็บดีมากๆค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ พยายามให้เห็นชัดๆนะคะ ทุกๆรายละเอียดแบบนี้ค่ะ อ่า แล้วก็ด้านหลังนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ รายการนี้เก่าเก็บมาก พี่ๆรับชมรายละเอียดได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ เก่าๆสวยๆค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ พระปิดตานะคะ รายการนี้เป็นเนื้อไม้แกะเก่าๆเลยค่ะ มีปิดแผ่นทองด้านหน้านะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะพี่ๆค่ะ หลังยันแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ นี่เลยค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อเที่ยงค่ะ รายการนี้ค่อนข้างเก่ามากๆ คมชัดสวยงามนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสามค่ะ ออกวัดม่วงชุมกาญจนบุรีนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะพี่ๆค่ะ สำหรับรายการนี้ค่ะ หลวงปู่ดู่วัดสแกค่ะ เลี่ยมกรอบอย่างดีเลยค่ะพี่ๆค่ะ องค์พระนะคะ ดูรายละเอียดได้เลย สวยจริงๆค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็ด้านหลังค่ะ นี่ ยันหลวงปู่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ นี่เลยค่ะพี่ๆค่ะ หนูแบ่งปันเป็นรายการนี้นะคะ ก็เป็นรูปหล่อ หนุมานนะคะ หลวงพ่อดาบค่ะพี่ๆค่ะ นี่ ก็ค่อนข้างเก่ามากๆ เป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ แบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมรายละเอียดกันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อ่า ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ พระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษค่ะ เก่าๆสวยๆรายละเอียดคมชัดแบบนี้เลยค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ หลังยันแบบนี้นะคะ ให้พี่ๆรับชมแบบนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ นี่ค่ะ พระกรุพระเก่าอีกหนึ่งรายการนะคะ ดูความมันวาวความเก่านะคะ ของรายการนี้ค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ให้ชมรายละเอียดกันแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ เหรียญสวยๆนะคะ หลวงพ่อเพชรวัดอัมพวันค่ะ เป็นเหรียญเนื้อกระไหล่ทองค่ะพี่ๆค่ะ สวยๆเลยนะคะ รายการนี้ออกเกาะพะงันค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ รายการนี้นะคะ พระเหนือพรหมค่ะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นี่ค่ะพี่ๆค่ะ จะมีโค้ดข้างๆแบบนี้นะคะ เก่าๆสวยๆเลยค่ะ หลังยันรายละเอียดแบบนี้เลยค่ะ ขยับให้พี่ๆได้รับชมนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ สามสิบ ค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญเก่าแก่เลยค่ะ หลวงพ่อสว่างนะคะ รายการนี้ค่ะ หากหนูแจ้งไม่ถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ หนูอ่านชื่อหลวงพ่อจากเหรียญเลยนะคะ เพิ่งเจอเหมือนกันค่ะ รายการนี้ค่ะ ก็ค่อนข้างเก่านะคะ จะหล่อนูนๆขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังมียันหลวงพ่อค่ะ รายการที่ สามสิบ ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ หนูแบ่งปันเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้เนื้อว่านปิดแผ่นทอง เรียมกรอบอย่างสวยงามค่ะ เป็นรายการที่ สามสิบ ค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ ดูรายละเอียดได้เลยนะคะ อ่า สวยงามค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ สามสิบเอ็ด ค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญสวยๆอีกหนึ่งรายการนะคะ รายการนี้เลยค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ สำหรับรายการนี้นะคะ ท่านเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิตค่ะ เป็นรายการที่ สามสิบสอง ค่ะ ค่อนข้างเก่าค่ะ รายละเอียดคมชัดสวยงามค่ะ รายการนี้นะคะ พี่ๆดูรายละเอียดได้เลยค่ะ รายการที่ สามสิบสอง ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ สามสิบสาม นะคะ แบ่งปันเป็นรายการนี้ค่ะ ราหูอมจันทร์นะคะ พี่ๆค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีเลยค่ะ ก็ค่อนข้างเก่านะคะ พี่ๆดูรายละเอียดได้เลยค่ะ เป็นรายการที่ สามสิบสาม ค่ะ ด้านหลังจะมียันแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ สามสิบสี่ ค่ะ พี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ ขยับให้ชมชัดๆนะคะ เหรียญเก่าเก็บนะคะ รายการนี้ค่ะ นี่ หนูไม่แน่ใจว่าใช่หลวงพ่อจืดไหมนะคะ พี่ๆค่ะ ถ้าหนูแจ้งไม่ถูกต้องขออภัยด้วยค่ะ ดูรายละเอียดได้เลยนะคะ รายการนี้เพิ่งได้มาเหมือนกันค่ะ เป็นรายการที่ สามสิบสี่ นะคะ อ่า ดูได้เลยค่ะ อ่า เหรียญสวยๆนะคะ พี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ สามสิบห้า ค่ะ พี่ๆค่ะ แบ่งปันเป็นพระขุนแผนเนื้อผงค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูริ้วดูทองดูรายละเอียดนะคะ แล้วรายการนี้ค่ะ ฝังตะกรุดด้านหลังด้วยค่ะ เป็นรายการที่ สามสิบห้า นะคะ พี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบหกค่ะ แบ่งปันพระกุพระเก่านะคะ ปังลีลาเม็ดขนุนแบบนี้ค่ะ รายการที่สามสิบหกค่ะ เก่าๆสวยๆนะคะ พี่ๆค่ะ นี่ เป็นพระเนื้อดินเก่าๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ นี่ค่ะ แบ่งปันเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อยิดค่ะ อ่า องค์พระเก่าๆสวยๆนะคะ พี่ๆดูรายละเอียดได้เลยค่ะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ นี่ สวยมากพี่ๆค่ะ อ่า ด้านล่างค่ะ รายการนี้อุดกลิ่งด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่สามสิบแปดค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ หนูได้สวยๆมาอีกหนึ่งรายการค่ะ ก็เป็นรายการนี้เลยนะคะ พี่ๆดูรายละเอียดดูเนื้อนะคะ โอ้โห หล่อมาอย่างสวยงามค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบแปดค่ะพี่ๆค่ะ อ่า นี่ค่ะ ด้านหลังก็จะมีระบุนะคะ ชนะมารแบบนี้เลยค่ะ เป็นรายการที่สามสิบแปดค่ะ สวยมากค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้าค่ะ แบ่งปันเป็นตะกรุดเก่าๆสวยๆอีกหนึ่งรายการนะคะ หนูให้ดูรายละเอียดก่อน พี่ๆค่ะ สวยจริงๆค่ะ มียันโดยรอบนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำค่ะ คมชัดสวยงามมาก รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ นี่ค่ะ หนูขยับให้ชมใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ รายการที่สามสิบเก้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สี่สิบค่ะ มีอีกหนึ่งรายการสวยๆเลยค่ะ เป็นตะกรุดเช่นเดียวกันนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบค่ะพี่ๆค่ะ ให้ชมรายละเอียดแบบนี้เลยค่ะ นี่ สวยงามค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ สำหรับรายการนี้เหรียญหลวงพ่อเจริญนะคะ อ่า สวยๆค่ะ ค่อนข้างเก่ามากๆเลย ให้พี่ๆดูรายละเอียดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ วัดถ้ำสองพี่น้องนะ รายการนี้ค่ะ ค่อนข้างเก่านะ พี่ๆค่ะ ดูรายละเอียดได้เลยค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่สี่สิบสองค่ะ นี่ค่ะหนูแบ่งปันรายการนี้เลยค่ะ เก่ามากเก่าเก็บจริงๆค่ะพี่ๆค่ะน่าจะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้ คือได้มาเก่าๆจริงๆค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ อ่าแบ่งปันพี่ๆตามที่หนูได้มาค่ะ อี พี นี้ก็เป็นราคาเบาๆค่ะแบ่งปันพี่ๆในราคาพิเศษด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามค่ะ เหรียญสวยๆค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อฉุยนะคะรายการนี้ค่ะ ให้ชมรายละเอียดได้เลยค่ะพี่ๆชื่นชอบรายการไหนนะคะขอชมภาพเพิ่มเติมกับหนูได้นะคะ คมชัดสวยงามมากรายการนี้รายการที่สี่สิบสามค่ะ อืมสวยๆนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่สี่สิบสี่ค่ะแบ่งปันเป็นรายการนี้ค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ก็เป็นเหรียญหล่อสวยๆเลยค่ะรายการนี้ค่ะคมชัดสวยงามให้พี่ๆชมนะคะ รายการที่สี่สิบสี่ค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะ หลังยันชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่สี่สิบห้าค่ะ นี่เลยค่ะแบ่งปันเป็นรายการนี้ค่ะเป็นเหรียญหล่อเก่าๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ เก่ามากๆเลยค่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้ ดูรายละเอียดได้เลยนะคะ อ่าพยายามขยับให้พี่ๆเห็นรายละเอียดค่ะรายการที่สี่สิบห้าค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ สี่สิบหกนะคะ นี่ค่ะ เหรียญหล่อเก่าๆอีกหนึ่งรายการค่ะ หลวงพ่อปไหลวัดกำแพงนะคะขยับให้พี่ๆชมรายละเอียดชัดๆนะคะ รายการนี้รายการที่สี่สิบหกค่ะ นี่เก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะหนูแบ่งปันเป็นรายการนี้ค่ะเป็นพระปิดตานะคะเก่าๆเลยพี่ๆขามีเลี่ยมกรอบแบบนี้ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ขยับให้ชมแบบนี้เลยค่ะ อ่านี่นะคะรายการนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบแปดค่ะพี่ๆขา นี่ค่ะสำหรับรายการนี้ค่ะหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะดูรายละเอียดได้เลยค่ะพี่ๆขา รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะนี่ค่ะ อ่าค่อนข้างสวยงามมากๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆหารายการที่ สี่สิบเก้า ค่ะ ขยับให้ชมชัดๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นเหรียญเก่าๆสวยๆค่ะ เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ พี่ๆดูรายละเอียดได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ อ่า เก่าๆมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ ห้าสิบ ค่ะพี่ๆค่ะ แบ่งปันเป็นรายการนี้เลยค่ะ นี่พระรูปหล่อพระอาจารย์ฟั่นค่ะ พิมพ์เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ ห้าสิบ นะคะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ นี่ค่ะ สวยมากพี่ๆค่ะ แล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะคะ รายการที่ ห้าสิบ ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ ห้าสิบเอ็ด ค่ะ แบ่งปันพระสมเด็จสวยๆอีกหนึ่งรายการค่ะ เลี่ยมกรอบเรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะ สวยมากๆ รายการที่ ห้าสิบเอ็ด นะคะ มีฝังเพชรจิวเวลรี่รอบๆด้วยค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้ค่ะ พิเศษจริงๆค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ ห้าสิบสอง ค่ะ นี่เลยค่ะ สวยๆนะคะ สำหรับรายการนี้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ ห้าสิบสอง นะคะ อ่า นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ ห้าสิบสาม ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ แบ่งปันเป็นพระรูปหล่อพิมพ์อุ้มบาทเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ หนูไม่แน่ใจนะคะว่าที่มาวัดอะไรนะคะ ค่อนข้างเก่ามากๆ พี่ๆดูรายละเอียดโดยรอบก่อนได้เลยค่ะ รายการที่ ห้าสิบสาม นะคะ รายการนี้ อ่า นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบสี่ ค่ะ นี่เลยค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อโบยนะคะ รายการนี้ค่ะ นี่เก่าๆสวยๆนะคะ รายการที่ ห้าสิบสี่ ค่ะ อ่า ให้พี่ๆชมด้านหน้าด้านหลังดูรายละเอียดแบบนี้ได้เลยค่ะ ขอชมภาพเพิ่มเติมกับหนูได้นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ ห้าสิบห้า ค่ะ เหรียญเสมาพระพุทธเก่าๆเลยค่ะพี่ๆขา สวยมาก รายการนี้รายการที่ ห้าสิบห้า นะคะ พี่ๆดูรายละเอียดได้เลยค่ะ รายการนี้ค่ะ เก่าๆสวยๆจริงๆค่ะพี่ๆขา แล้วก็ด้านหลังยันแบบนี้นะคะ รายการที่ ห้าสิบห้า ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ห้าสิบหกนะคะ พระท่ากระดานเก่าๆสวยๆนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีพี่ๆค่ะรับชมรายละเอียดแบบนี้เลยเลยค่ะ รายการที่ห้าสิบหกค่ะ สวยมากดูรายละเอียดได้เลยค่ะนี่นะคะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบหกค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะ เป็นรายการนี้ค่ะพระปิดตาเก่าๆอีกหนึ่งรายการค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็มีปิดแผ่นทองด้านหน้านะคะ เก่ามากๆดูรายละเอียดได้เลยค่ะ หนูไม่แน่ใจนะคะว่าเก่าๆแบบนี้ที่มาวัดอะไรนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ห้าสิบแปดนะคะ พระรูปหล่อเลี่ยมกรอบสวยๆอีกหนึ่งรายการค่ะพี่ๆค่ะ ขออนุญาตขยับให้ชมใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ สวยมากพี่ๆค่ะ รายการที่ห้าสิบแปดค่ะ นี่ค่ะ สวยงามจริงๆค่ะ รายการนี้ค่ะ เลี่ยมกรอบใสๆสวยงามค่ะ ด้านหลังแบบนี้นะคะ พี่ๆค่ะ เป็นรายการที่ห้าสิบแปดค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ห้าสิบเก้าค่ะ นี่ค่ะพี่ๆค่ะ แบ่งปันเป็นรายการนี้เลยค่ะ อ่า ก็เป็นพระหลวงพ่อเงินหลวงพ่อแช่มนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นรายการที่ห้าสิบเก้าค่ะ วัดดอนยายหอมนะคะ นี่ค่ะ เป็นพิมพ์แบบนี้มีปิดแผ่นทองนะคะ สวยมากๆค่ะ อ่า ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะ ยันคมชัดสวยงามค่ะ รายการที่ห้าสิบเก้าค่ะ และรายการที่หกสิบค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ แบ่งปันเป็นรายการนี้เลยให้พี่ๆชมนะคะ ก็เป็นตะกรุดเก่าๆค่ะ พี่ๆดูขนาดจากฝ่ามือหนูได้เลยนะคะ เก่ามากนะคะ ขนาดความยาวดูจากมือหนูได้เลยค่ะ นี่หนูไม่แน่ใจนะคะว่าที่มาวัดอะไรนะคะสำหรับรายการที่เป็นเครื่องรางอย่างตะกรุดนะคะ พี่ๆขานี่ เก่าจริงๆค่ะนี่นะคะ รายการที่หกสิบค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะพี่ๆขา อเจ้าพระเครื่องก็ฝากไว้พี่ทั้งหมด หกสิบ รายการนะคะ แบ่งปันพระบ้านราคาเบาๆ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะคะ สองร้อยห้าสิบ ทุกรายการค่ะ รับคู่อยู่ที่ ห้าร้อย หนูจะส่งให้ฟรีไปรษณีย์ไทยค่ะ ชื่นชอบรายการไหนพี่ๆติดต่อหนูได้เลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อจะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง ศูนย์ แปด หก หก แปด ค่ะ หรือพี่ๆสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ พี่ๆขาฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอเจ้าพระเครื่องด้วยนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหนค่ะ ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ได้ค่ะ ยินดีบริการทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจริงๆค่ะ ที่สนับสนุนหนูมาตลอดรับชมหนูทุกๆ อี พี นะคะ พี่ๆค่ะขอบคุณที่รักเอ็นดูนะคะ ติดตามอย่างเหนียวแน่นทุกๆ อี พี นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยค่ะ วันนี้ค่ะ อเจ้าขอลาพี่ๆไปก่อนเจอกันใหม่กับอเจ้าพระเครื่อง อี พี หน้านะคะ พี่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ